ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Nun Way Guide Channel อีกแล้ว วันนี้นะคะนันเวอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ตอนนี้อยู่ร้านเย็นตาโฟเจ๊หวา มานั่งทานข้าวแต่ว่าได้ช้อปปิ้งไปแล้ว ก็คือจะมาบอกว่าวันนี้เนี่ยเราช้อปปิ้งอะไรบ้างนะคะหูยจะบอกว่าวันนี้ของกินเยอะมากๆเลยตลาดน้ำดอนหวายนะ อยากกินอะไรแบบ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เลือกก็ไม่ถูกเลยแต่ว่าก็ได้มา ขนาดนี้ หนึ่ง สองแล้วนะสาม สี่ แล้วก็ห้ายังมีอีกสองถุงนะ ที่เรามาแล้วที่เราจะไปเอาก็คือมีกล้วยสั่งเขาไว้นะคะ แม่ชอบนะ ต้องซื้อฝากแก แม่จะชอบกล้วยแบบกล้วยเป็นลูกๆอ่ะ แล้วก็นิ่มๆอ่ะ เออ ซื้อฝาก แล้วก็จะมีอันหนึ่งก็คือมะม่วงดองคุณลุงชอบนะคะ นี่มาแล้วอุ๊ยน่าทานคนน่าทานมากเลยนะที่รัก โอเค เนี่ยเรามาโชว์มาร้านไม่ผิดหวังเลยอร่อยน่าจะอร่อย นะเย็นตาโฟร้านเย็นตาโฟนะ ก็สนใจก็มาได้ ร้านเจ๊หวาเย็นตาโฟนะแหม present ให้เขาด้วยนะ โอเคนะว่าวันนี้นันเวซื้ออะไร เดี๋ยว ตอนนี้วันนี้นันเวซื้อนี่ ซื้อ มะม่วงกวน นันเวชอบช่วงนี้มะม่วงกวนเยอะ นี่นี่นี่25 บาทเอง นะคะนี่ซื้อมาขนุนนะ ขนุน ขนุนรู้สึกเมื่อกี้โลเท่าไหร่อ่ะ50นี่ขนมตาลอยากกินหาขนมตาลอร่อยอร่อยยากก็ มาทั้งทีเราก็ต้องซื้อกลับไปกินซะหน่อยนะตัวนี้35แล้วก็ไข่เค็ม ไข่เค็มนี่ถุงละ100นะ แล้วก็อันนี้ปลาเค็ม ปลาเค็มนี่ปลาเค็มแพงหน่อยนะ มันมีส่วนหางกับส่วนตัว 440โอเค เดี๋ยวนันเดจะออกไปเอากล้วยให้แม่ เนี่ยแหละ ขนาดไม่ซื้อนะเนี่ย ยังปาเข้าไปเป็นพันเลยเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ก็เรานานๆทีเรามาทีเนาะ เราก็ได้ช้อปปิ้ง ในแบบที่เราอยากจะกินน่ะ อยากจะกินหากินยาก โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวนันเวนะ ต้องขอกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแบบนี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกับนันเวใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามนันเวด้วยสำหรับวันนี้นันเวขอลาแล้ว แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ บ๊ายบาย กินก๋วยเตี๋ยวก่อน กินก๋วยเตี๋ยวก่อนดูดีน่ากินเดี๋ยวมันจะเย็นบ๊ายบาย
น้ำอัดลม